สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มกรรชัยยอมรับกดดันชาวเน็ตยกเป็นหนุ่มเดียวในดวงใจพิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยยอมรับว่ากดดันเมื่อถูกยกให้เป็นหนุ่มเดียวในดวงใจจากกรณีที่คนนำไปเปรียบเทียบประเด็นของหนุ่มกะลาล่าสุดเจ้าตัวมาร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ และเปิดใจถึงเรื่องดังกล่าวตอนนี้ถูกยกให้เป็นหนุ่มเดียวในดวงใจหนุ่มบอกว่าโหกดดันมากจริงๆเรากดดันมากคือก็พยายามบอกว่าผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายหรอกคือตอนนี้มีเรื่องของคนชื่อหนุ่มมันก็จะแบบว่าหนุ่มที่ฉันรักคือหนุ่มกรรชัยไม่พยายามบอกไว้มันกดดันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะพลาดหรือมีอะไรหรือเปล่าเห็นข่าวบอกว่าก็ลำบากใจ ลำบากใจก็รู้สึกว่ามันจี๊ดๆเหมือนชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะเราเจออะไรมาเยอะแล้วแล้วก็คือคนก็รู้ว่าพี่เคยเฮียมาก่อนเอาง่ายๆบางทีมันก็เห็นภาพเราย้อนกลับมาเหมือนกันบางทีก็ไม่อยากจะสัมภาษณ์หลายคนก็ชอบที่เราเปรียบเทียบเรื่องของแหนอ๋อมันแค่เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆคืออย่างที่บอกไปคือพี่เข้าใจมนุษย์ผู้ชายเวลาที่อยากจะลองกำลังอยากจะว่ายน้ำหรืออยากมีแหนมีกอสวะก็จะอยากว่ายพอโดดลงไปเสร็จบางทีมันก็ไม่ไหวต้องรีบกลับขึ้นฝั่งแล้วเช็ดพวกแหนออกแต่ถ้าคุณยังดึงดันที่จะว่ายต่อสุดท้ายคุณก็จะตายเองจมน้ำไปเองเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกชีวิตคุณให้ถูกเท่านั้นเองมีคนมาขอคำปรึกษาเยอะไหมหนุ่มกรรชัยบอกว่าไม่มีหรอกไม่ค่อยอยากให้คำปรึกษาใครขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ